วิธีการวาดตัวละครคนจริงเนาะให้กลายเป็นการ์ตูน จริงๆแล้วเนี่ยมันมี trick อยู่ step แรกในการที่เราจะวาดตัวละครคนให้เป็นการ์ตูนเนี่ยเราต้องไปหาคนที่เป็นต้นแบบมาก่อน ซึ่งข้อนี้ผมว่าเราไม่ติดเนาะทุกคนเนี่ยมีต้นแบบอยู่แล้วที่เราอยากวาดใช่ไหมเรา T-pop K-pop ทั้งหลายชอบใครคนไหนก็เลือกมาสักคนหนึ่งนะข้อควรระวังจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยจะหลงไปกับต้นแบบเนาะเพราะว่ามันมีที่แบบชอบชอบเนี่ยหลายคนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลาหานานเกินไป แนะนำว่าตั้งเวลาให้ตัวเองเนาะหาเนี่ยไม่เกินห้านาทีพอ พอได้ที่พอใจแล้วก็หยุดเลย ยิ่งเราได้ข้อมูลมาเยอะเนี่ยเราจะเลือกไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะไปให้เวลาตัวเองเนี่ยห้านาทีพอสวยสุดอันไหนก็คืออันนั้นละแล้วก็เลือกแล้วฟันธงเลยไม่ต้องหาต่อเพราะถ้าเกิดหาต่อเนี่ยสุดท้ายจะไม่ได้วาดนะครับหาที่ไหนนะครับผมเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น IG X Twitch ใช่ไหมหรือจะเป็น Pinterest ก็ได้นะครับผม search Google เอาเลยก็ได้ step ที่สองเราจะมาหาลักษณะเด่นบนใบหน้าเขานะครับข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครวาดตัวละครที่มีความเป็น character แบบ real ๆจากรูปเหมือนตรงๆเลยเนี่ยข้อนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกจากไอดอลใช่ไหมคนที่หล่ออยู่แล้วเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่หน้ามันมาค่อนข้างจะบล็อกเดียวกันหมดทรงผมก็แทบจะเหมือนกันด้วยดังนั้นเนี่ยข้อนี้จะยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรข้อดีคือเราสามารถหาลักษณะเด่นได้หลายอย่างเนาะอย่างแรกคือเรื่องของใบหน้าบางคนตาเล็กบางคนตาโตบางคนปากใหญ่บางคนจมูกใหญ่เวลาเราวาดเนี่ยเราจับลักษณะเด่นเหล่านี้ใช่ไหมแล้วเราก็ดึงลักษณะเด่นเหล่านี้ออกมาให้มันชัดขึ้นนะครับเพื่อให้ character นั้นเด่นขึ้นมาได้เนาะหรืออาจจะแกล้งบิดอะไรนิดหน่อยให้แบบว่าจมูกใหญ่อยู่แล้วให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงหรือปากหนาอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันหนาอีกนิดนึงปากหนานะไม่ใช่ปากหมาโอเคปากหนาอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันหนาขึ้นนะครับแบบนี้เนาะหรือลูกตาเนี่ยเราอยากให้น่ารักหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ปรับดวงตานิดหน่อยได้นะครับฝั่งเอเชียจ๋าใช่ไหมวาดมาเนี่ยออกมาจะหล่อสวยทุกคนอาจจะต้องหาอย่างอื่นนอกจากหน้าตาเช่นทรงผมซึ่งจริงๆทรงผมก็คล้ายกันอีกชุดเครื่องประดับ accessory รอยสักต่างหูสร้อยหรืออาจจะเป็นแหวนและที่สำคัญต้องทำให้หล่อด้วยอีกอันนึงที่ช่วยได้องค์ประกอบของสีครับสีที่มาจากรูปที่เราเอาเป็นตัวอย่างเราสามารถเลือกโทนสีที่เป็นจุดเด่นและเห็นแล้วรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนคนนั้นได้ผมไอดอลบางคนผมฟ้าผมชมพูเงี้ยเวลาเห็นปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเนาะเป็นเบคยอนเป็นใครหรืออะไรเงี้ยนึกออกว่าเป็นตัวละครนั้นได้ตอนต่อมานะครับให้เราร่างใบหน้าหรือว่าบล็อกโครงหน้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเอเชียก็จะเป็นทรงรูปตัววีหรือไม่ก็หน้าทรงไข่ใช่ไหมก็คือร่างเส้นแล้วก็บล็อกเป็นชิ้นๆไปจมูกส่วนจมูกแก้มตาหน้าผากคางคอทุกอย่างเนี่ยบล็อกเป็นชิ้นๆก่อนสามชิ้นสี่ชิ้นประมาณนี้พวกตัวละครที่แบบความเป็นการ์ตูนหรือแบบจมูกใหญ่โหนกใหญ่คางใหญ่พวกนี้เวลาบล็อกมันจะชัดเนาะให้ร่างเส้นโครงสร้างของใบหน้าก่อนจะลงเส้นจริงขั้นตอนนี้เราจะเริ่มวาดจากตัวหน้าวาดให้เป็นลายเส้นลดทอนรายละเอียดเพราะว่าเราไม่ได้ drawing ภาพเหมือนเนาะเราจะวาดเป็นการ์ตูนดังนั้นเนี่ยถ้าเราวาดให้มันสมจริงเกินไปเนี่ยมันจะไม่เป็นการ์ตูนบางอย่างที่มันไม่ได้จำเป็นริ้วรอยบางส่วนที่แบบมันชัดเนี่ยเราเอาออกได้บางทีกรามหนาหรือเส้นขอบหน้าที่มันดูหนาเนี่ยเราแต่งให้มันโค้งหรือให้มันเป็นลายเส้นการ์ตูนได้ทำให้ใหญ่กว่าปกติได้จมูกปากเนี่ยทำปรับสัดส่วนให้มันดูไม่สมจริงได้พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วผมแนะนำว่าให้ส่งรูปหลังจากที่เราปรับสัดส่วนใบหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กับผู้ว่าจ้างได้ดูก่อนพอเลยขั้นตอนนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะ ไม่ได้กลับมาแก้กันง่ายๆแล้วนะครับ ก็พยายามให้เขารับรู้ก่อนว่า เออ มันจะออกมาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวตอนลงสีค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ลงสีไปแล้วเนี่ยจะแก้แต่สีอย่างเดียวแล้วนะ จะไม่กลับมาแก้โครงหน้าแล้วนะ ไม่งั้นเราจะต้องทำงานหลายรอบนะครับ สุดท้ายครับขั้นตอนการลงสีและก็แสงเงาจริง ดูจากรูปจริงได้เลยว่ารูปจริงเนี่ยแสงมาทิศไหนแล้วก็เน้นแสงนั้น แต่ว่าในกรณีที่แสงเงาเนี่ยมันนวลๆหรือว่ามันไม่ชัดเนี่ย จุดรับแสงมันเข้มขึ้นใช่ไหม shadow area กับ light area น่ะมัน contrast กันมากขึ้น พอมัน contrast มากขึ้นปุ๊บเนี่ยดูมีความเป็นการ์ตูนมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมดูตัวอย่างเอาเนาะ แล้วผมไปเนี่ยผมก็คงเข้า Pinterest นี่แหละเนาะ เพราะว่าเป็นเว็บที่เราใช้กันบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไป Pinterest ก็จะมี โอ้ว้าว โอเค เดี๋ยวดูก่อนเนาะ มีใครน่าสนใจบ้าง ว้าว อันนี้ก็ได้นะ อ๋อ ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเลือกนานนะ เก็บไว้ก่อนปึ๊บหนึ่งโอเคครับ มีใครอีก เห็นไหม เล็บผมก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ
A few moments later.
ผมก็จะทำการเลือกรูปทั้งหมดนะครับ แล้วก็จัดการ AirDrop ไปที่ iPad ผมนะครับ ไปไป Procreate จากใน iPad อีกทีนึงนะครับ อย่าลืมนะครับ เราใช้เวลา ห้า นาทีในการหาข้อมูล เดี๋ยวเราจะร่างกันนะครับ เดี๋ยวใช้โอเค mark จุดเนาะ เราถ้าอยากทำงานง่ายขึ้นเนี่ย เราอาจจะเป็น solid ก็ได้ solid นะ แล้วก็จัดการทำ mark สีนั่นน่ะเป็นสี hue ที่ไม่มีในอันนี้หนึ่งจุดเนาะ แล้วก็ลง อ่ะ อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งปิดอันนี้ไปก่อน มันจะเป็นสีส้ม จะได้ดูชัดๆหน่อย หลังจากที่บล็อกเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมา mark จุดนิดหน่อย โอเค นี่ก็คือร่างออกมาแล้วเนาะ ประมาณนี้นะ
A few moments later.
รอยเรียวประมาณนี้เลยอ่ะน่ารักไหม นี่แบบนี้เลยวาดจาก character นะครับ จริงๆเราไม่ใช่การก๊อปเป๊ะๆเนาะเป็นการแค่ดึงแก่นของตัวละครออกมา เติม feel ต่างๆ ความน่ารัก ความสดใสต่างๆเข้าไปให้มันดูเป็นการ์ตูนมากขึ้นนะครับ ลองฝึกบ่อยๆวาดบ่อยๆเส้นเราก็จะคงที่ขึ้นแล้วก็จะหาแนวทางของตัวเองได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมประมาณนี้ในฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจทริคการวาดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย